สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้เรานะคะจะมาทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่า อะไรที่อยู่ในใจเขาในตอนนี้นะคะที่เกี่ยวกับคุณนะ อะไรที่อยู่ในใจเขาที่เกี่ยวกับคุณ Seven of Wands แม่หมอมองว่า สิ่งที่อยู่ในใจเขาตอนนี้มันเหมือนมีความมุ่งมั่น มุ่งมั่นอะไร ไหนดูซิ <coughs> ว้าว Wheel of Fortune มุ่งมั่นที่จะรอ หมายถึงก็คือ มีความตั้งใจรอ รออะไรบางอย่าง รอสาย รอสาย <laughs> รอสาย รอสารอะไรบางอย่าง รอสัญลักษณ์ รอสัญญาณนะคะ แล้วก็ King of Wands รอด้วยใจจดจ่อ อุ้ย อืมเขารอคุณนะ ด้วยใจจดจ่อ นะ จริงๆ ว้าว ฟินเวอร์เวอร์วัง รอคุณคนที่เป็นยอดดวงใจของเขา The Star นะ คุณคือคนที่อยู่ในใจของเขา คุณคือคนที่ทำให้เขาหัวใจพองโต รอที่จะได้กลับมารักกัน รอที่จะได้ take action รอที่จะได้คืนดีกัน รอที่จะ เอ่อ ได้สมหวังแน่นะ มีความอดทนรอสูงมากนะ Seven of Pentacles ก็คือรออยู่ในที่ที่เป็นของตัวเอง รออยู่ในที่ตัวเองนะ รอในที่ที่ตัวเองอ่ะ อืม นะ แล้วก็ Two of Pentacle Two of Pentacle ก็หมายถึงว่า รอการติดต่อ รอการ รอสัญญาณ รอทราย รอสัญอ่าสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง นะอู้ The Hangman และก็ The World อะไรที่อยู่ในใจเขาตอนนี้ แม่หมอมองว่าเขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงแล้วเขาก็เข้ามาส่องคุณในโลกโซเชียล แล้วเขาก็คิดมาก คิดมากในเรื่องความสัมพันธ์ที่ อ่าหนึ่ง ยัง take action อะไรไม่ได้ สอง ยังบอกอะไรไม่ได้ในตอนนี้ และสาม ความสัมพันธ์นี้ยังอยู่ห่างไกลในในในเรื่องของความที่จะมาเป็นคนรักกันอะไรเงี้ยยังยังอยู่ห่างไกล แต่ในใจของเขาคือมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ ที่จะรอวันและเวลาโชคชะตาฟ้าลิขิต รอแบบประมาณว่าถึงเวลาเมื่อไหร่เป็นของเขานั่นแหละ เขาถึงจะ take action นะ รอดูสารดูทรายดูสัญญาณอะไรบางอย่าง สัญญาณตรงนี้ก็หมายถึงรอดู ถ้าคุณยังเคลียร์พลังงานของคุณยังไม่ยังไม่จบ เขาก็รอดูสัญญาณจากคุณว่าคุณจะเคลียร์พลังงาน หรือเคลียร์เอ่อเอ่อปัญหาหรืออุปสรรคหรืออะไรต่างๆที่คุณมีอยู่ เขารอว่าคุณจะเคลียร์จบเมื่อไหร่ เอาว่ากันง่ายๆ รอคุณโสดนั่นแหละ <laughs> ไม่ต้องไปพูดอ้อม พูดพร่ำทำเพลงแม่หมอ นะ ก็คือรอคุณโสด โสดจริงๆ โสดจริงๆ นะ หรือก็อาจจะรอเขาเอง ที่จะต้องเคลียร์ทุกอย่างนะ เคลียร์ปัญหาและอุปสรรคนะ ต่างคนต่างเป็นอิสระ หรือต่างคนต่างแบบ ที่มันจะพอ take action ได้ นั่นแหละ เขาจะรอ เขาจะรอโชคชะตาฟ้าลิขิตพรหมลิขิตที่จะได้อ่ามาสมหวัง เอ่อ เอ่อ สมหวังในเรื่องของความรักกับคุณนะ ถ้า สถานการณ์แอบรักแอบชอบ เขาก็จะรอว่าโอกาส รอวันเวลา รอโอกาส รอช่วงเวลาที่ได้เข้าหาหรือได้เข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์นะ ก็ไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณ ถ้าเป็นสถานการณ์แบบมีคอมมิชเมนต์กันแล้ว คุยกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขาก็รอโอกาสที่จะได้แบบคล้ายๆว่าชัดเจนมากขึ้นนะ ถ้าเกิดคนที่มีประเด็นกันไป จบกันไปห่างกันไปเงียบกันไป ก็รอเวลาที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะ เขาส่องคุณอยู่ตลอดนะ เขาคิดถึงคุณเขาก็เข้ามาส่องคุณ แล้วเขาก็หลงไหลคุณนะคะ ชื่นชมคุณ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็แบบหนักใจอยู่ เครียดอยู่ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่อยู่ในใจของเขาณตอนนี้นะคะ